โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
ศิษยาสานุศิษย์พร้อมด้วยศรัทธาสาธุชนหลั่งไหลมาล้นวัดถ้ำตะโกและผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญได้นำอาหารหวานคาวมาตั้งโรงทานบริการให้กับผู้มาร่วมงานอายุวัฒนมงคลหลวงพี่ต้อมพระสร้างคนได้รับประทานฟรีตลอดทั้งงาน งานนี้อิ่มบุญอิ่มท้องน้องๆก็อิ่มเมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่วัดถ้ำตะโกพระครูสมุพรเทพจันทโชโตเจ้าอาวาสวัดถ้ำตะโกตำบลเขาสมอคอนอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีหรือขนานนามของชาวบ้านว่าพระสร้างคน
สาธุนะร่วมบุญกันคนละกองละกอง กำลังใจนะให้กับญาติโยมนะที่เป็นพ่อแม่อุปถัมภ์เด็กๆขอให้ร่ำรวยกันทุกคนนะโยมนะ สาธุ คุณโยมถ้าในตู้จำหน่ายวัตถุมงคลนะเหรียญละ200 บาทนะเนี่ย แต่วันนี้นะให้กับผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดีที่มาช่วยเหลือเด็กๆ99 บาทมารับเหรียญไปเลย
พร้อมด้วยพระครูปริดกวัดรองเจ้าคณะอำเภอเมืองสระบุรีเจ้าอาวาสวัดเชิงเขาจังหวัดสระบุรีได้ร่วมปลงผมนาคและสามเณรจำนวน 14 รูปบวชเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเวลาต่อมาพระครูปิฎกวัดรองเจ้าคณะอำเภอเมืองสระบุรีเจ้าอาวาสวัดเชิงเขาจังหวัดสระบุรีได้มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนสุวัฒนบดีซึ่งเป็นโรงเรียนของวัดถ้ำตะโกพุทธโสภาเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนของโรงเรียนสุวัฒนบดีและในช่วงบ่ายได้มีพิธีแห่กองผ้าป่ารอบพระอุโบสถพร้อมบวชนาค 5 รูปเณร 9 รูปเพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและเพิ่มพระจำพรรษาในช่วงเข้าพรรษาของปี 2568 ที่วัดถ้ำตะโกพุทธโสภาโดยบรรยากาศที่วัดถ้ำตะโกพุทธโสภาในวันนี้มีประชาชนเดินทางร่วมงานอายุวัฒนมงคลพระครูสมุพรเทพจันทโชโตหลวงพี่ต้อมพระสร้างคนพร้อมตั้งโรงทานเลี้ยงอาหารชาวบ้านและเด็กด้อยโอกาสและเด็กกำพร้าที่ทางพระครูสมุพรเทพได้เลี้ยงดูไว้ภายในวัดถ้ำตะโกแห่งนี้จำนวนกว่า 380 คน
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
อายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวัสตวสาจะอายุจะจีวสิทธิ พระวันตุเตโชคดีจ้าอนุโมทนาบุญด้วยบุญใจศรัทธาจ้ะเดินนั่งตรงนี้เลย เนาะได้นำนมมา ไว้ให้น้องๆได้รับประทานเนาะที่ศรัทธามาเลี้ยงอาหารได้ทุกวัน มาเช้าหรือมาตอนช่วงกลางวันหรือจะมาช่วงเย็นก็มา
ฉันขอโมทนา คณะกรรมการดูด้วยครับต้นพระป่าล้มครับมาเลยนั่งรำพึง รำพันรักใต้ร่มโพ เราเคยเล่นน้ำที่ลำประดู
มันใส่กางเกงหุ่นสวย ถ้าเองช่างกางเกงขากล้วย คนสวยไม่ต้อง
ขออนุโมทนากับเจ้าภาพทุกๆท่านที่ได้ร่วมบุญสมทบทุนค่าอาหารกับทางวัดถ้ำตะโก ร่วมสมทบทุนเลี้ยงอาหารได้ที่ธนาคารกรุงไทย หมายเลขบัญชี 1460057082 ชื่อบัญชีวัดถ้ำตะโก ติดต่อจองเลี้ยงอาหารได้ที่ 0905010146 0905010146 ถ้านำของมาบริจาคสามารถมาได้ทุกวันไม่ต้องแจ้ง เวลา 7 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา มิสเตอร์โทนี่รายงาน
มาจากกรุงเทพครับพอดีมาร่วมช่วย ทำบุญ ที่วัดตะโก จังหวัดลพบุรี ช่วยเหลือเด็กกำพร้าผู้ยากไร้ ก็มาในทีมงานสายนักเลงบุญนะมาในคณะ กับ ผู้ร่วมใจบุญ ที่ร่วมทำบุญมาแล้วก็ อยากได้มันช่วยเหลือน้องๆที่กำพร้าที่วัด มาในสายในทีมงานนักเลงบุญ วันนี้ได้นำสิ่งของ ที่นำจาก ผู้ร่วมทำบุญด้วยกันมาแล้วก็ผู้มีใจจิตศรัทธาได้ร่วมกันมาในครั้งนี้ ก็มามอบให้กับที่วัด ถ้ำตะโก
จากที่ไหนนะครับจากที่ไหน
ครับ
มาจากที่ไหนครับ
เด็กๆเจ้าหน้าที่ดูรถ
มาจากกรุงเทพมหานครครับ
ดูแลให้เรียบร้อยนะลูก
กรุงเทพมหานครเนาะ ขอบคุณมากครับ
มีเด็กๆคอยดูรถดู
สนับสนุนข่าวโดยไอคาวาน่าคาเฟ่ร้านลุ่งรัศมีโลกแห่งของเล่นเด็กมีมาตรฐานมอก.
บริษัทรักษาความปลอดภัยป่าหวายสตาร์บริหารงานโดยพันโทวันทาล้วนบารมี
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด